สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมมณิกามาพอแอดมินบุญธรรมนำโชคในวันศุกร์ที่ 21 พฤษภาคม 2564 นะครับ วันนี้แอดมินกาไปตามหาตัวเลขโชคลาภมาฝากท่านผู้ชมคือเก่านะครับเนาะ วันนี้กา พอเทื่องสตาร์ดาชาแนลนะครับเพิ่นกาส่งคลิปดีๆมาแบ่งปันโชคลาภนะครับ ว่าเพิ่นได้ตัวเลขมาจากไสก็อยากให้ท่านผู้ชมไปรับชมรับฟังนำกันเนาะครับเนาะ ก่อนจะไปรับชมรับฟังคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินบุญธรรมนำโชคนำเด้อครับเด้อครับท่านผู้ชมไปรับชมรับฟังคลิปนี้นำกันเนาะครับเนาะ
ครับผมท่านผู้ชมตอนนี้พระเจ้าก็ขึ้นมาที่สำนักสงฆ์ถ้ำนาคาครับเพราะว่า พอฝนบอกว่าขึ้นมากลางเต็นท์กลางหยังให้ครูบาอาจารย์เนาะ ซึ่งกับบ่แน่ครับท่านผู้ชมมื้อนี้พอเที่ยงขึ้นมาแล้วอาจจะได้ตัวเลขเด็ดๆเอาไปฝากท่านผู้ชมแฟนช่องก็ได้ครับเนาะ อย่างงวดที่ผ่านมาครับผมที่นาคน้อย เพิ่นกระซิบมาซิกระซิบบอกพระอาจารย์บอกว่าเป็น597 3ตัวเกือบตรงครับท่านผู้ชมผิดไป ผิดจุดกันนิดเดียวครับแต่ว่าขัน3ตัวตัวนี่ถูกเต็มๆเลยครับเนาะ ฉะนั้นแล้วมื้อนี้ขึ้นมาแล้วก็ลองจะไปถาม กับพระอาจารย์เอาไปให้ท่านผู้ชมแฟนช่องครับพุ่นเห็นบ่ลูกศิษย์ลูกหาขึ้นมากันหลายคนครับมื้อนี้ ขึ้นมากันหลายคนครับ ป้าฝนก็มากลุ่มป้าฝนบ้านโนนสำราญมากันว่าแม่นเห็นแถบทุกคนเนาะ เดี๋ยวครับเดี๋ยวเฮากินข้าวกินน้ำกันก่อนครับเดี๋ยวค่อยไปหาครูบาอาจารย์เพื่อว่านาคน้อยเพิ่นมากระซิบบอก อีกครั้งหนึ่งครับผม เดี๋ยวเจอกันครับท่านผู้ชม สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กินข้าวกินข้าวท่านผู้ชม มา มากำลังกินข้าวว่าสันมากระทายกคนกำลังกินข้าว โอ้เป็นจะแสบแต่หลายคน เอาพิษหนาพิษตายอีกแล้วคุณนะแต่พิษอีหยังมันฮะอันเปิดเต็มนึงก็เปิดอยู่ นี่แม่นเล่าคัก
บ่แม่กำลังยำอยู่
เอา แล้วเราบอกกลางแล้วเราบอก
ขาเจ้าอยู่
โอ้ยครับท่านผู้ชม พอเที่ยงว่าสิมากลางเต็นท์บ่ท่านซ้ำอีกคือเก่าพอเที่ยงนี่ มาซากว่าหมู่ เอามาแล้วก็สิกินข้าวกินน้ำซะก่อนครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปหาตัวเลขเด็ดๆเอาไปฝากเนาะ เดี๋ยวไปเจอกันครับกินข้าวก่อน ครับท่านผู้ชม เงินที่ FC เพิ่นร่วมบริจาคมาครับ จำชื่อบ่ได้แล้วเนาะบริจาคมาให้พระอาจารย์500 บาทซอยค่าน้ำค่าไฟกามีเจหมวยกาแฟโบราณ แล้วก็ แอดมินอ้วนครับแอดมินอ้วนครั้งหนึ่งเคยมาเป็นแอดมินให้ช่องสตาร์ดาชาแนลหรือว่าโอ้ช่องไอสตาร์ชาแนลเนาะเพิ่นก็ร่วมบริจาคมาให้ อาจารย์ซอยขนามข้าไฟกับป่าฝนแน่กันนี่แหละครับลูกศิษย์ลูกหาเนาะพอเที่ยงอาจารย์ถวายให้พระอาจารย์ครับเป็นเงิน 1,200 บาทครับผม ครับผมเป็นการซอยขนามค่าไฟทั้งสำนักสงฆ์เนาะครับเนาะ ครับผมพระอาจารย์
สาธุสาธุอายุวันโนสุขังพลังสุขังพลังสุขัง
สาธุ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะ
สาธุ
อิโตทินังอุปกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขังพลังอายุวัณโณสุขังพลังสุขังสมบัติสุขภาพสมบัติสุขภาพเทิน
สาธุสาธุ FC เขาให้มาถามพระอาจารย์ได้หรือบ่อันหลากหน่อยมาบอกหรือบ่
เพิ่นว่าการหลังจากเลี้ยงไข่เพิ่นว่า
โอ้เลี้ยงไข่ก่อน
แม่นเพิ่นเลี้ยง
โอ้ต้องเลี้ยงไข่ก่อนเนาะ
เพิ่นถวายไข่ก่อนเพิ่นว่าเพิ่นจังจะให้เพิ่นว่า
โอ้
เพิ่นบอกก็คือก็น่าจะเป็นหลังวันเสาร์เขาจะมาเลี้ยงไข่นะ
วันเสาร์เพิ่นจะมา
แม่นเพราะว่านัดกันวันเสาร์
ครับ
ก็คือสิบ่หลายดอกไข่ประมาณ20กว่าแผงนี่แหละ
ไข่20กว่าแผงโอ้ผมเลยคิดว่าคิดจังว่าเงิน 2,000 หุ่นมันสิหน่อยบ่
ที่แรกว่า50นะมัน ลูกหลานบ่ได้ถูกเลขหลายก็เลยว่าพ่อปู่แล้วก็ว่าเอาตามมีตามเกิดหลาย
อ๋อ ครับผม
ผู้ละ5แผงหรือว่า10แผงก็ได้ เลยอัน หน้าที่บุรีรัมย์ก็เลยว่าจะเอา20แผง
ครับ
จะมาวันเสาร์เพิ่นว่า แต่ว่าเด็กนางน้อยมันก็บอกว่าหลังจากเลี้ยงไข่แล้ว
โอ้หลังจากเลี้ยงไข่แล้ว
แม่นเพิ่นจะให้
เพราะว่านาคน้อย มันจะมีสองหม่องครับท่านผู้ชมเนาะบางคนเพิ่นสับสนเพิ่นคิดว่านาคน้อยที่พาไปเอาอยู่ต้นไม้นั่นครับบ่แม่นเด้อครับนาคน้อยที่อยู่สำนักสงฆ์ถ้ำนาคานี่สิเป็นอีก ที่หนึ่งครับผมอีกที่หนึ่งเนาะมันจะเป็นคนละที่กับที่ นาคน้อยเพิ่นพาไปเอาอยู่น้ำต้นไม้นั่นครับ เพราะว่าอันนี้จะเป็นของสำนักสงฆ์ถ้ำนาคาครับผมตัวเลขของสำนักสงฆ์ถ้ำนาคาเนาะเพราะว่านาคน้อยเพิ่นจะมาให้โชคให้ลาภผ่านทางพระอาจารย์นี่แหละครับพอเที่ยงก็เลยเอาไปแบ่งปันให้ท่านผู้ชมแฟนช่องรู้จักกัน เพราะว่าหลายคนหลายท่านเขาอาจจะเข้าใจผิดเนาะว่าเป็นนาคน้อยที่พาพอเที่ยงไปเอาเป็นย่ำเมื่อคืนเอาน้ำโค้งร้อยศพนั่นมันคนละอันเด้อครับท่านผู้ชมจะบอกไว้เนาะ
แต่ก็มาแต่ทำมื้อนั้นเมื่อคืนก็ฝันว่าเห็นคนหลายหลาย
แม่นบอกครับอาจารย์
แม่น
โอ้
ฝันว่า เลยไปอุ้มบาตรว่าอ้าว คนคือหลายแต่ก็เลยว่า
ว้ายแสดงว่าเลขเข้าเขาบอกเงี้ยพระอาจารย์
ก็บ่จังว่านี่ล่ะ มันฝันแนวนั้นนิมิตแนวนั้น
โอ้บ่แน่ได้ครับท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าคันฝันแนวนี้คล้ายๆเพิ่นว่าฝันดี ฝันดีคล้ายๆว่าที่พอเที่ยงกับพระอาจารย์เขาไปเอาบุกไปเอาน้ำปูนั่นตานั่นอยู่ในถ้ำอาจจะเป็นตัวเลขที่มันจะออกของงวดนี้วันที่1 มิถุนายนพ.ศ. 2564นี่ก็เป็นไปได้เนาะครับเนาะ มันอาจจะเป็นไปได้ครับผมเพราะว่าพระอาจารย์ว่าฝันว่าคนหลายบ่ครับในวัด
แม่น แต่ว่ามันมื้อนั้นมันก็ได้ อย่าง768บ่หรือหยัง
768แม่นครับแม่น768ครับ
768อาจหรือจะเป็น798ก็บ่ฮู้เนาะตัวนี้เก้า
โอ้ เอาฟังเด้อครับท่านผู้ชมมื้อนั้นที่พระอาจารย์พาพระเที่ยงไปเอาอยู่ในถ้ำที่มีเกียร์หลายๆนั่นครับไปขอน้ำปูน้ำตาเนาะครับพระอาจารย์เนาะ
แม่น
ขอน้ำปูน้ำตาครับผมออกมาแล้วพระอาจารย์มันก็ได้เขียนให้เป็น768แต่ว่าอาจารย์ว่าคันเลข6กับเลข9มักเป็นตัวเดียวกันนะท่านก็ท่านไหนที่มัก768ให้มัก798นำครับผมเพราะว่าเลข6กับเลข9นี่เป็นตัวเดียวกันเนาะ โอ้แม่นเป็นไปได้ครับผม
เป็นไปได้
เริ่ม
เพราะว่าเลข6กับเลข9มันตัวเดียวกัน
ครับผมแม่นโอ้ฝันว่าคนมาหลายเลยบอกครับ
ฝันว่าคนมาหลายหลาย ว่าคือฝันแนวนี้ก็แล้ว
<laughs>
เขาบ่แน่คือกันล่ะมันก็บ่แน่บ่นอนเพิ่นอาจจะให้โชคให้ลาภเฮาก็บ่ฮู้เนาะ
แม่นครับแม่น แต่ตามจริงนี่คันเป็นคนธรรมดาคันฝันว่าคนเต็มเฮือนเต็มซ่านอยากได้กินนี่มักจะเป็นมีโชคมีลาภเป็นตัวเลขที่เอาไปเสี่ยงไปจังซี่นะอันนี้พระอาจารย์พาพระเที่ยงไปเอาแล้วแสดงว่าอาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้ครับที่จะออกของวันที่1 มิถุนายนนี้เนาะ แต่ท่านใดก็ชื่นชอบกับจดไว้ครับผมอยู่ในคลิปที่พอเที่ยงได้บุกทำมันละครับผม บุกทำไปขอเอาน้ำปูนั่นตะพอพระอาจารย์พาไปเอา พอเที่ยงก็เลยบุกทำไปน้ำพระอาจารย์เลยครับ เนาะท่านใดชื่นชอบก็ไปเบื้องในคลิปนั้นครับเป็น768แต่ว่าพระอาจารย์บอกว่ามื้อนี้อาจจะเป็น6กับ9เป็นตัวเดียวกันกับ768แล้วก็เป็น798จังซี่นะครับท่านผู้ชม ครับผมท่านผู้ชมตอนนี้กำลังเฮ็ดขันหมักเบนให้ครูบาอาจารย์เนาะเพิ่นมาอยู่ใหม่เพิ่นก็อยากได้ เพื่อว่าจะมาขอบ เจ้าที่เจ้าทางบอกกล่าวเพิ่นนะครับท่านผู้ชมเนาะตัวเลขก็ยังที่พระอาจารย์เพิ่นบอกแล้วครับท่านผู้ชม ตัวเลขของนาคน้อยอยู่สำนักสงฆ์อำไพวันโอ้สำนักสงฆ์ถ้ำนาคานี่ก็เป็นคนละอันเด้อครับท่านผู้ชมเป็นคนละอันกับนาคน้อยที่พาไปเอาตรงตอนกลางคืนครับผม เพราะว่านาคน้อยที่อยู่สำนักสงฆ์ถ้ำนาคานี่เพิ่นต้องมา หาครูบาอาจารย์มาหาพระอาจารย์ครับผม ต้องสื่อสารจากพระอาจารย์ ถ้าจะได้เนาะหลังจากคนลาพระอาจารย์เพิ่นบอกว่าหลังจากที่เลี้ยง เพิ่นเรียบร้อยแล้วครับผมก็คือไข่ประมาณ20ถาดเพิ่นจะมาเลี้ยงเป็นวันเสาร์ครับ หลังจากวันเสาร์ถึงจะได้ท่านใดที่รอตัวเลขที่ว่า597งวดที่ผ่านมานี่เป็นของนาคน้อยอยู่สำนักสงฆ์ถ้ำนาคาครับผมเป็นนาคน้อยที่ไปเอาตัวเลขอยู่ โค้ง รอยศพได้ครับท่านผู้ชม ให้เข้าใจกันตรงตามนี้เนาะ ครับผมก็ต้องรออีกครับผมรออีกแต่ว่าพระอาจารย์บอกว่าอยู่ครับ หลังจากที่พาพอเที่ยงไปเอาอยู่ ในถ้ำครับผมไปเอาในถ้ำน้ำปูนั่นตานั่นก็ปรากฏว่ากลับมาปูว่าพระอาจารย์เพิ่นนอนฝันดีดีว่าจะมีคนมาเต็มวัดเต็มว่าเลยคล้ายๆว่า โมแน่ครับเลขเพิ่นอาจจะเข้าก็ได้2ตัว3ตัวอาจจะได้3ตัวตรงๆเนาะแอดมินใดเนาะว่าเข้าไปมื้อนั้นก็อากาศดีดีเนาะ
ใช่แล้ว
คือคล้ายเพิ่นรับรู้
มื้อนั้นเกียร์หลายต้อนรับเป็นพิเศษ
แมน คล้ายๆรับรู้โอ้ยพอเที่ยงเข้าไปมื้อนั้นหายใจดีกว่าเก่าก็ครับ เข้าไปงวดแรกนะหายใจลำบากแต่งวดแต่ว่าไปเมื่อวานเมื่อก่อนนี่หายใจสะดวกสบายเย็นเย็นครับท่านผู้ชมเนาะเอา ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนี้ด้วยครับท่านผู้ชมเนาะ พอเที่ยงก็จะขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมเข้ามาติดตาม ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านสุขภาพแข็งแรงโชคดีมีตังใส่กันสมุทุกคนเนาะครับเนาะไปละครับมันหมานกันสมุทุกคนนะครับเด้อ
สำหรับตัวเลขมื้อนี้นะครับเพิ่นก็ได้ตัวเลข768นะครับ768หรือว่าอาจจะเป็น798ก็ได้เนาะครับเนาะ ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบตัวเลขนะครับของนาคน้อยนะครับก็เอาไว้เป็นแนวทางเด้อครับเด้อ เพื่อเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลนะครับในงวดวันที่1มิถุนายน2564นะครับ ก่อนจะ จากกันไปก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดมินบุญทับนำโชคนำเด้อนะครับเด้อ จากการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆตัวเลขเด็ดๆไปฝากท่านผู้ชมอีกเนาะครับเนาะ แอดมินบุญธรรมนำโชคก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชมนะครับที่มารับชมคลิปนี้ประสบแต่ความสุขความเจริญโชคดีตลอดปีและตลอดไปคือเก่าเด้อครับเด้อขอให้โชคโชคมันๆกันทุกคนเด้อครับเด้อสวัสดีครับ
เอาที่มาจากไสคือมีดนตรีค่ะ